ตัวละ อ่ะ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มาพบกับ ช่องอิสานอินดี้ปาตี้แดก ช่องของน้องมอไซค์เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มากินข้าวด้วยกันมาเด้อฝนตกแห้ง
วันนี้ก็เจอกับน้องมอไซค์เหมือนเดิมค่ะ
นี่ก็
กินกุ้งสด มาเด้อค่ะ กินด้วยกันค่ะ
อ่ะสวดจัด กุ้งตัวใหญ่ ฝนตก บ่ต้องเว่าหลายไงห้างกินอย่างเดียวครับตอนนี้ กุ้งอันนี้แซ่บ แซ่บ เนื้อมันกรุบๆเลย ปวดไง โอ้ปวดจัดที่เรา อ่ะปลาแดง ปลาแดงให้เราครับ บอกบ่ค่อยได้ดอกเด้อฝนตกแห้งครับ มันก็สิรบกวนมึงแล้วครับ กินเข่าวไปน้ำกันครับ ผู้ใดกำลังกินเข่าวกับมาแซ่บๆน้ำกันครับ ชีวิตคนทำงานครับ กุ้งหวานกุ้งหวาน น้ำมันไปไหน โอ้ น้ำมันอยู่ข้างล่างเลยมันเต็มถาดแล้ว คนไม่ได้ อร่อยว่ะ วันนี้ทำไมอร่อยวะ ซดน้ำบ่ได้ มันยังไหลอยู่ อ้าวลืมขนมจีนนะ
นี่ไง
ฝนตกแห้ง คุณจะแซ่บว่ะ โอ้หมดดำ ไม่เป็นไรปล่อยลงไปเลย ปลากุ้ง2 โลเลยครับเนี่ย ตอนที่แกะมันยังหลายวะ แต่ว่า
เอาหัวออกนะ
กุ้งแม่งโคตรหวานเลยว่ะ เอาอยู่บ่ได้เว้าใส่กล้องเด้อ แซ่บอีหลี มือ เอานี่มึง มันสุดยอดอีหลี เต็มปากเต็มคำ เวลาเคี้ยวสังเกตมันกุ้งสองอย่าง รสชาติแบบ อันนี้จะแบบกึดกึดกึดสู่ฟันเลย
ทำไมแย่ โอ้ ใหญ่เกิน
มาบเข้าไปโอ้ กุ้ง มันใหญ่เกินคำอ่ะ น้องมอไซค์ยัดเข่าอะไรเลย มึงเหรอครับไผเด้อไผกำลังกินเข่ากับมาแซ่บๆน้องมอไซค์อ่ะ ว้า กุ้งสองอย่างกุ้งแม่น้ำกับกุ้ง ทะเล แต่รู้สึกว่ากุ้งแม่น้ำเนี่ยมันเนื้อมันกรึบดีครับ แต่กุ้งแม่น้ำมันสิจืด แต่กับคันแช่น้ำปลาเข้าไปมันกับแช่น้ำปลาสัก30 นาทีมันก็นัวนัวคือกัน น้องมอไซค์แซ่บอย่างเดียว ฝนตกแห้งได้ยินมีเสียงฝนก็ขอโทษขออภัยเด้อมีคำเว้าหยังบ่ถูกใจก็ขออภัยหลาย เดี๋ยวเวลาสดน้ำ เดี๋ยวว่าตำบ่เผ็ด แสดงว่าตอน เราก็ย่างออกมาเอาพริกใส่อีกเนี่ย หูเลย แบบเนี้ย โคตรบักโคตรใหญ่ โมมมากยังไงเนี่ย เอา ใหญ่แห้ง แซ่บ แซ่บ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  คำนี้คือวาซาบิป่ะ กินมันคือวาซาบิแต่มันบ่เผ็ด ประกาศไกลเคีย ผู้ใดกำลังติดตามกำลังมึงช่องของน้องมอไซค์ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เวลากินอาจจะมีคำเว้าบ่ดีภาพบ่สวยเสียงบ่ดี ใส่โทรศัพท์ถ่ายธรรมดาโทรศัพท์ถูกๆนี่แหละครับถ่าย คันไผ อยากสนับสนุนก็ฝาก กดไลค์กดซับตะไคร้ให้น้องมอไซค์หน่อยเด้อเดี๋ยวน้องมอไซค์สิได้ไปอัปเกรด ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันเป็นตัดต่อวิดีโอบ่ทันเป็นหรอก ก็ฝากสนับสนุนนะครับให้น้องมอไซค์มีกำลังใจเดี๋ยวน้องมอไซค์สิได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปให้มึง คอมเมนต์ ด่ามาโลดบ่มักก็ด่าถูกใจก็ชมมาโลด บ่ได้ว่าครับเพราะว่าก็บ่ได้ว่าเฮ็ดดีเต็มร้อยครับเฮ็ดบ่เป็น แต่อยากเฮ็ดให้มึงคือกัน เพราะว่า มันอยากจะ แชร์ชีวิต หน่อยๆที่เฮ็ดงานอยู่เนี่ย แล้วก็ เพื่อ คนอื่นหรือว่าผู้ใดกำลังเมื่อยกำลังหยังเฮ็ดงานแบบอยู่นี่ก็เฮ็ดงานคือกัน กินข้าวก็เลยอยากมาชวนพี่น้องก็ถ่ายคลิปให้มึงแค่นี้แหละ อยากจะมาแชร์ความรู้สึก เฮาอยู่นี่เฮาบ่ได้เดียวดายเด้อครับ กลับไปบ้านเฮาก็ม่วน บ้านเฮาอยู่หั่นแต่เฮาก็บ่เดียวดายอยู่นี่เฮายังมีชีวิตเฮาก็ต้องดิ้นรนเพื่อคนอยู่บ้านครับ บู๊คือมีสาระเหรอวะ <laughs> มากครับ ช่องยังใหม่อยู่น้องมอไซค์ก็เว้าบ่ทันเป็นดอก เดี๋ยวต่อไปก็สิให้เว้าแหละ อยากเว้าอยู่แต่ฝนตกนะมันเว้าไปก็บ่ฮู้เรื่องจักเนี่ยหมู่เจ้าสิบ่ฟังผมรู้เรื่องบ่บ่ฮู้ <laughs> มึงยาวๆไปโลด กินเป็นชั่วโมง <laughs> ผู้เฒ่าผู้ลางคนน่ะสูบยาฆ่าผ้าเขามั้งนั่งถามมึงอะบักห่านี่ยามได้สิกินแล้ว <laughs> ให้กำลังใจเด้อแล้วน้องมอไซค์ก็สิได้เฮ็ดคลิปให้ครับคลิปดีๆ อยากให้น้องมอไซค์กินหยังคอมเมนต์มาโลด จริงๆอ่ะสิให้เล่า อยู่กล้องผู้เดียวแหละแต่ยังบ่ทัน จักว่าแหละก็เว้าบ่ทันเป็น เว้าไทยก็บ่เก่ง แต่เวลาด่าเก่งชิบหาย <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิพยายามให้มันดีขึ้นครับ เบิ่ง2 โลกินหมดอีดีว่ะ2 โลกินหมดอีอ่ะ
ไปตัดกระทะให้หนูหน่อยดิ
นะ
กระทะ ขอบใส่กระทะไว้
ไม่กินหมดจริงๆเหรอเนี่ย ไม่เดี๋ยวกินเร็วจริงๆนะเนี่ยปกติมันหมดเอ้ยปกติมันยัง ไม่ขนาดนี้นะ โลนึงเนี่ยคือยังพากันนั่งดูแล้ว
ไม่รู้หมดไม่หมดแหละ ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ย มาแล้วบ้าน บอกแล้วความเผ็ดมากคือเรา แต่ก็หอมแซ่บ แซ่บน้ำกันโหลดพี่น้องเอ้ยมึงน้องมอไซค์กินนั่นแหละ ตัดตัววิดีโอบ่ทันเก่งอยู่ เดี๋ยวหมู่รุ่น กันตัดเก่งก็สิให้น้องมอไซค์ ถ่ายตั้งแต่ตอนเฮ็ดให้มึงนั่นแหละ บางทีว่าบางคนอยากรู้ว่าน้องมอไซค์กินเนี่ยตำจังไดสูตรหยัง ยังบ่บอกแน่เดี๋ยวสิ ถ่ายตั้งแต่ตอนพุ่นละ บ่ทันเก่ง โอ้เผ็ดว่ะ ว้า หัวสะบัดเลยเนี่ยเผ็ดคักเลย บอกว่าให้ตำพริก 4-5 เม็ด มันย่างหนีแป๊บเดียวตำกุ้งแล้วมันยกออกมาพริกเป็น20 เม็ดไหมครับ ถือต้มคักถือต้มแน่ ถาดได้คลิปใดก็คือเก่า โอ้แซ่บอีเดียว แซ่บแต่มันสิมาตายหม่องเผ็ดนี่แหละ โอ้ยเผ็ดเผ็ดน่ะกินได้ ดีเลยแหละ ยังโหลดปอบสองตัวกำลังนั่งแดกกุ้ง ส้นกันอีกแล้ว กินเครื่องไอ้วาซาบิเลย อากาศไกลเกลี่ย แต่ มันบ่มีเผ็ด วาซาบิคนอีสาน ว้า นี่ตัวที่14อ่ะนับตัวไปเลยนะ โอ้ เผ็ดหรือเปล่า ตีหม้อไส้ขายแล้วครับคลิปที่แล้วมันก็ขา คลิปนี้มันก็ขาผมอีกแล้ว โอ้ กุ้งกับผักชี อะไรเนี่ยผักชีไทยเนี่ยแซ่บฮะเข้ากัน บ้านเฮาก็หอมป้อมเนาะ ภาษากลางกับชีไทยไอ้ใบแบนๆเนี่ย
อันนี้ให้หางไปไหน
ฮะ
<laughs> หางหาย
งั้นพี่ดึงออก เอาเลย มือเอาไปดิ
ไปทอดใส่กระทะค่อย
เฮ็ดขนมจีนมื้ออื่นสิเดี๋ยวมื้ออื่นสิมีคลิปขนมจีนน้องมอไซค์อีก กดไลค์กดติดตามน้องมอไซค์เด้อคลิปภาพบ่สวยบ่งามเสียงบ่ดีก็ ให้กำลังใจแน่ ตัดต่อคลิปบ่เป็นหรอกมีส่ำใดยัดลงไปส่ำนั้นแหละครับ เราต้มปลา อยู่นี่ก็ปลานำบ้านเฮาบ่มีดอกก็ซื้อตลาดนั่นแหละ อยู่ในแคมป์อะปลาตลาด ไปซื้อได้ปลานิลมาตัวหนึ่ง กำลังต้มใส่พริก ต้มพริก กระเทียมหอมแดง แล้วเตรียมโขก กินแล้วนะก็สิโขกไว้นะครับ โขกไว้ครับนู่นแหละ แต่มื้ออื่นหรือว่า ดีบ่ดี ไฟบ่ดับลมบ่แห้งฝนตกแห้ง น้ำบ่ท่วมโลกอะน้องมอไซค์ก็สิต้มเลย ต้มน้ำขนมจีนง่ายครับน้ำขนมจีนเฮ็ดเร็วเลยครับ ว่าสิบ่เว้าหลายเด้อฝนมันตก อย่างเขาเจ้ารำคาญทั้งเสียงฝนทั้งเสียงเว้าก็สิฟังบ่รู้เรื่อง ก็หัวแต่คลิปเริ่มต้นก็ 4-5 คลิปเนี่ยก็สิเว้าแนะนำไปจักหน่อยแหละครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิเห็นแต่น้องมอไซค์แล้วนั่งกินแล้วบัด มึงเล่ากินเลย เนี่ย เป็นไง กุ้งแห้งเต็มถาด
หืม2 โลกับหมดแล้วนี่
โอ้ย ต่อบ่ พี่น้องว่าต่อบ่ เอ้าจังไดก็ ส่ำนี้แล้วกันครับบ่ว่าแน่นท้องแห้งขนมเส้นก็ย่างเต็มเลยก็กุ้ง2 โลครับคันกินหมดก็คือจังสิว่าบ่แม่นคนแล้วมันโคตรของพญาปอบแล้วครับน้องมอไซค์ อาจารย์ใดก็ ให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะเด้อ ให้ช่องอินดี้เอ้ยไม่ใช่บ่แม่นอิสานอินดี้ปาร์ตี้แดกโอ้ลิ้นพันแล้วเด้อยกเข้าไป2โบกสวัสดีครับ
หมดแล้ว
ยัง
<laughs>
<laughs> เมาเอา